ในส่วนของการจัด เทศกาลปั่นจักรยานเที่ยวจังหวัดอำนาจเจริญนะเนื่องจากว่าจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยแม้จะเป็นจังหวัดเล็กนะแต่เรามีนักกีฬาจักรยานเนี่ยที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนะเป็นจำนวนมากนะที่ผ่านมาเราได้เหรียญทอง ของกีฬาแห่งชาติกีฬาเยาวชนและกีฬานักเรียนนะส่วนกีฬาแห่งชาติเนี่ยเราได้เหรียญทอง 5-6 เหรียญมาทุกปีอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็เลยเป็นที่มาของการทำให้ อำนาจเจริญเป็นเมืองจักรยานนะครับ
ก็คงจะมีคันที่ใหญ่เหมือนกับเรานี่เหมือนกันนะ
เริ่มจากรูปขบวนมาผ่านจุดกลาง บอกตามตรงนะ หยุดขบวนครับนะเพื่อร่วม
แต่ที่เราอยากแนะนำขอบอกนะฮะ
ใช่ค่ะลักษณะเด่นของเขาก็คือลายขีดมา
เป็นความขลังก็เป็นคอนเซ็ปต์ของนะครับที่ของเราครับท่านผู้ว่าการจังหวัดบอกว่าปีที่แล้วมี7ขบวนปีนี้
แล้วก็ทางที่ขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อนิดหน่อยนะท่านแขวงทางหลวงชนบทที่อยู่บนนี้นะครับท่านไปอุดรูซ่อมให้หมดแล้วเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เรียนได้เลยว่า นักปั่นที่ต้องการที่มาชิงแชมป์ที่อำนาจเจริญเนี่ยท่านใส่กันได้เต็มที่เลยนะครับ
เดี๋ยว
กดไลค์นะครับ ขยับได้นะครับอากาศหัวเลย
เขาเมืองชนุมานเป็นเมืองยักษ์ยักษ์คุชนุมานยักษ์คุเขา
ก็อำเภอชนุมานเป็นดินแดนที่ มีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับยักษ์นะครับ ก็เลย เป็นยักษ์คุครับ ที่มาของอำเภอครับก็เลยต้องมีสัญลักษณ์ต้องแต่งตัวเป็นยักษ์ครับผม
ผมได้ยืนอยู่กับท่านนายอำเภอชานุมานนะคือท่านชาลมคำวิบูลย์นะครับ ตอนนี้ผมอยากจะถามว่าทำไมถึงต้องทาหน้ายักษ์ด้วยนะเวลา แห่ขบวนในขบวนนะครับ
ก็คืออำเภอชานุมานเราเนี่ยเป็นเรียกว่าเอกลักษณ์ของเราคือเป็นเมืองยักษ์คือยักษ์คุเขาเรียกว่ายักษ์คุหมายถึงยักษ์คุเข่า เป็นยักษ์คุเข่า ก้มกราบไปที่พระธาตุเนินหินที่อยู่ฝั่งประเทศลาว
ฝั่งประเทศลาวนะฮะ
นะครับ22 กิโลเนี่ยผมปั่นได้นะครับผมซ้อมทุกเย็นนะครับแต่ถ้า 84.5 กิโล
พันนานะเสียงไม่ดังเท่าไหร่ เสียงไปดังตรงที่แชมป์นี่แหละ โอ้โหถูกใจกองแช่งเชิญครับ และแล้วเราก็ได้แชมป์
ค่ะแชมป์นะคะประกวดจักรยานสร้างสรรค์ชนะเลิศนะคะได้แก่อำเภอ ลืออำนาจนะคะ
ชื่ออำเภออย่างเป็นทางการว่าลืออำนาจนะครับ แต่ไม่เป็นทางการชื่อว่าลืออำนาจกินเรียบนะ เพราะว่าโอ้โหท่านผู้ชม
อาหารมื้ออร่อยที่จังหวัดที่นั่นก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ
จักรยานยักษ์นะครับกระเทียมหอมก็มีของขึ้นชื่อของจังหวัดอำนาจเจริญนะฮะ กระเทียมนะครับอันนี้ก็หอม นะฮะอย่าลืมนะครับถ้ามาเที่ยวอำนาจเจริญเมื่อไหร่ก็มาแวะซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านได้เลยครับ ของพี่เลยคันนี้
ของอำเภอลืออำนาจได้ที่หนึ่งขบวนแห่แล้วก็ทุกรางวัลนะครับ
ทุกรางวัลกวาดเรียบเลยเรียกว่าเรืออำนาจนี่กวาดเรียบหมดเลย
ครับ
โอ้โห
ตั้งแต่เช้านะคะกับการจัดขบวนนะคะ
แช่ไว้อีกแช่ไว้อีก
ครับเดี๋ยวเดินทางต่อไปดูตำส้มตำกันนะ ตามมาเลยครับ ตรงนี้แบบ
นั่งเลยครับ
ไม่ของโกโปรพี่ นี่ทีเดียวห้าครกเลยเหรอ
ไม่ตำกล้วยนี่ต้องให้แรก
กล้วยอย่างอื่นใช้ไม่ได้ยังใช้กล้วยตานี
ใช่
ไปวีเขียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
โอ้โหเดี๋ยวกระเด็น
กระเด็นเข้าตาเป็น
โอ้โหกลิ่นปลาร้าหอมถึงเลยครับ
หอย
หอย
หอยอะไรอ่ะ
หอยเชอรี่ที่เราทำต้มสุกสะอาดค่ะ เห็นร้านเขาต้มไหม เขายังไม่ขาดเลย เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวเสริมให้
แซ่บนัวแซ่บนัว
ต้องมากินนู่น สั่งเที่ยงกินเย็นน่ะ เนี่ยตำนานจริงๆตำนานเสิร์ฟก็นาน
พี่ผมมาอำนาจเจริญนะ ผมไม่ได้ไปเลยนะพี่
ล้อหมุนกี่โมงเนี่ยพรุ่งนี้เช้า
ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่คือเจดีย์อะไรครับ
เจดีย์หินพันล้านก้อนภูพนมดีครับ
ภูพนมดีตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ครับ อำเภอเสนางคณิคมครับจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ห่างจากตัวเมืองกี่กิโลครับ
ประมาณ 40 กิโลครับ
40 กิโลนะฮะอ๋ออันนี้วัดอันนี้เป็นวัดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
เป็นวัดนะอ๋อสร้างมานานยังฮะ
น่าจะนานมากแล้วนะครับ
นานมาก
ครับผม
โอ้โหขยันจริงนะครับ เอาหินมาแต่ละก้อนมาเรียงเป็นตัวอะไรเนี่ยจะเป็นไดโนเสาร์หรือพญานาคครับเนี่ย
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นพญานาค
อ๋อพญานาค
ครับผมครับ
ครับ
ชวนกันไปเดิน
เดี๋ยว
ครับไปชมกันข้างในครับผมครับ
หนูให้ชาวเน็ตนับให้ดีกว่าค่ะ
อันนี้พญานาคนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะพญานาคนะครับนี่ครับพญานาคราชนะครับ หินนะครับเอาหินก้อนมาเรียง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 กันโอ้ Amazing มากเลยครับ ครับเดี๋ยวไปดูข้างในครับ เดี๋ยวแป๊บ โอ้นี่เรียงยังไง
ก็เรียงอย่างนี้
โอ้โหสวย
เขาวาดก่อนเขาวาดก่อนแล้วให้มาเรียง
วาดก่อนแล้วเรียง
ทำไมเรียกว่าก๋วยจั๊บกุ้งอะครับ
ก็มีกุ้งด้วยค่ะและเจ้าของร้านก็ชื่อกุ้งด้วย แล้วก็เป็นหมูใส่ไข่ครับ
พริกผัดตลก
แล้ว มันเลยไง
ปีดเลย
ข้าวแต่งแตงโมนะ
5 4 3 2 1
1 2
โอ้ย อีก10 เมตรสุดท้าย
นะครับสาวสวยหนึ่งเดียวนะครับในวง
น้องๆเหล่านี้ เมื่อปฏิบัติภารกิจการทำหน้าที่เป็นตัวแทนของนักกีฬาไทยแล้วนะครับอย่างคนทางขวามือผมนะครับปัจจุบันรับราชการในสังกัดทหารบกแล้วก็ไปเป็นนักกีฬาทีมอาชีพครับนะเงินเดือนนิดหน่อยนะผู้ชมครับนะประมาณ 370,000 บาทต่อเดือนนั่นคือภารกิจที่เขาจะต้องปฏิบัตินะฮะ
เส้นทางโอเคครับ ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนมากผม ปั่นจักรยานคนเดียวตลอดไม่มีใคร อยู่ด้วยกันเลย โอเค พอแล้วครับ
บอกว่าพอแล้วครับนะ เส้นทางไม่มีปัญหารถไม่มีปัญหาแต่มีปัญหากับคนครับเพราะว่าปั่นคนเดียวตลอดก็คุณแรงทำไมอ่ะ
ใหญ่จริงๆครับต้นตะเคียนนะครับต้นตะเคียนนี่ใน วัดสำราญนิเวศนะพระอารามหลวงครับใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชมครับครับโอ้ ครับเดี๋ยวต้องขอหวยสักหน่อยนะครับ ครับ สาธุงวดนี้ขอให้ลูกถูกหวยนะครับ30 ล้าน <laughs> ครับ โอ้โหสวัสดีครับโอ้สาวสวยกันเลยครับโอ้โห
สาวเหลือน้อย
สวยนะสาวเหลือน้อย
เหลือเยอะอยู่ค่ะเหลือเยอะอยู่สาวเหลือเยอะ
ชุมชนเรานะครับของปลาข้าวที่ท่านเห็นอยู่ข้างบนคือดอกสะแบงนะครับ ดอกสะแบง
จบจากนี้ก็จะเป็นผู้ชายน้อยครับ ครับก็เป็นการแสดงครับ อันนี้150อันนี้250อ๋อผ้าคลุมไหล่ผ้าคลุมไหล่ ยกแล้ว ครับพี่ตอนนี้เรามาที่วัดอะไรครับ
วัดตรงนี้นะครับชื่อว่าวัดดงเท่าเก่า
ดงเท่าเก่าอยู่ในอำเภอ
อยู่ในอำเภอเมืองครับอยู่ที่บ้านนาหมอมาตำบลนาหมอมานะครับอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญห่างจากตัวจังหวัดก็ประมาณสัก20 กิโลเมตรนะครับวัดนี้ค่อนข้างจะมีความสำคัญเนื่องจากว่ามีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะการเชื่อมต่อกันระหว่างอารยธรรมที่เราเรียกว่าทวาราวดีกับอารยธรรมของขอมนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นได้จากพวก พระหรือว่าประติมากรรมหรือว่าอะไรต่างๆนะครับซึ่งมันมี ทวดทรงผสมผสานกันอยู่
ทวาราวดีกับขอม
ครับผม
ครับแล้วก็เห็นมีไฟใบเสมาฝังดินอยู่แถวนี้นะ
ข้างในนี่เต็ม
ข้างในนี่เต็มเลยครับเขาถึงเรียกว่าดงเท่าเก่าแล้วเนื่องจากว่ามันเป็นเขตพื้นที่ที่พื้นดินมันมีภูเขาหินทรายอยู่ด้วยนะครับก็เขาสันนิษฐานกันว่าเป็นแหล่งผลิต หินทรายด้วยใบเสมาหินทรายเพื่อที่จะเอาไปใช้ตามแหล่งอื่นๆที่ไม่มีหินทรายนะครับ
เขาบอกว่าไปตามพ่อปู่ชี้นะฮะใบเสมาฝังดิน <laughs> นะฮะพ่อปู่ชี้ทางนี้ <laughs> เป็นรูปอะไรมั้ง
เป็นธรรมจักรนั่นแหละ
อ๋อธรรมจักรใช่ไหม
ทีนี้ มันเป็น ธรรมจักรยุคใหม่ ที่โดยปกติธรรมจักรเนี่ยไม่ใช่เสมาเนี่ย มันจะไม่มีลวดลายถ้ารุ่นเดิมเลยนะมันจะไม่มีลวดลายแต่ลวดลายแบบนี้เนี่ยมันเป็นลวดลายที่มาประยุกต์หลังจากที่เป็นธรรมจักรไอ้เป็นเสมาเดิม บริเวณเนี่ยมันเป็นกลุ่มเสมาธรรมจักรเนี่ยมันแสดงว่าตรงนี้เป็นที่ทำพิธีกรรม เป็นที่ทำพิธีกรรม มันจะมีตรงนู้นอันหลายๆที่นี่โผล่อยู่ในป่าในไหนก็ไหน
คืนเดี๋ยวให้ ใครก้มมอด นี่ก็ฝัน เดี๋ยวเช้า นี่ครับ ที่พักของผมคืนนี้นะครับนะฮะอย่างหรูเลยนะกลางทุ่งนาครับรู้สึกว่าผมเป็นคนไทยจริงผมก็ชอบสไตล์แบบนี้ง่ายๆ
ที่นี่ยังคงความเป็นธรรมชาติไว้มากคือบางคนถามว่าทำไมเราไม่ทำบ้านเพิ่มหลายๆหลังคือหนูมองว่าการทำหลายหลังและความเป็นส่วนตัวมันจะน้อยลงความเป็นธรรมชาติมันจะหายไปเราก็ทำตามกำลังแล้วก็ทำตาม คงแนวธรรมชาติไว้ดีกว่า
ครับดี
<chuckles>
ยินดีด้วยครับมาก็ผมก็
ค่ะ
เดี๋ยวนะโทษนะไอ้100
ชอบเลยครับ
บาทเนี่ยกระต๊อบด้วยไหมอ่ะ
ค่ะกระต๊อบด้วยค่ะก็คือเลือกได้เลยค่ะเลือกพักได้เลยค่ะ
เลือกได้เลยนะ ทั้งกระต๊อบทั้งบ้านนะฮะบ้าน
ค่ะ ค่ะถ้า20คนขึ้นไปเนี่ยเราจะปิด
20 คนขึ้นไป
ก็คือเป็นกรุ๊ปอะค่ะก็คือ20คนก็คือจะปิดเป็น
อ๋อ
private
แสดงว่าที่คลิปนี้มาก็นักข่าวที่มาพักก็ปิดได้เลยนะโอ้ปิด
ก็ปิดให้เลยใช่ค่ะ ส่วนมากจะมาเป็นเลี้ยงรุ่นเป็นจัดกิจกรรมเกษียณอะไรอย่างนี้จะมีบ่อยค่ะ
อ๋อ โอ้ยินดีมาก
<chuckles>
บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งนะสบายครับลมเย็นตอนนี้อุณหภูมิก็ประมาณสัก18องศานะฮะมีบ้านให้เป็นพักเป็นหลังหรือจะนอนกองฟางสไตล์ ขวัญเรียมก็ได้นะฮะ
คิดฮอดเหลือเกินอำนาจเจริญที่จำจากมา คิดฮอดสัญญาใต้ต้นมันปลากับผู้หลาคน ฝากใจไว้ชัดสมัยเรียนมัธยมตำบล จากมาดนแต่ยังอยู่ในความจำงานบุญเดือนสามไปเที่ยวฟังลำนำกันมวนลา